สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ผมไทนูบฮะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆสู่ Final Fantasy สิบสี่ Tutorial Series นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับ Class ที่ผมรู้สึกว่าคนรักหรือคนให้ความสนใจน้อยมากนะฮะ ก็คือ เอ็ม อาร์ ดี Marauder นั่นเองครับ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมค่อนข้างรู้สึกแปลกใจนะฮะ เพราะว่า Marauder เนี่ยเป็น Class ที่ผมสนุกกับมันมากในช่วง Phase สาม จนทำให้วันนี้เนี่ยผมต้องเปลี่ยนแนวการนำเสนอ Video ของผมนะครับ เพราะผมอยากให้เพื่อนๆลองกลับมามอง Marauder ใหม่นะครับ เพราะว่า Class นี้เนี่ยมันมีดีกว่าที่หลายๆคนคิดนะฮะ คำถามที่ผมเจอบ่อยๆจากเพื่อนๆนะฮะ โดยเฉพาะเพื่อนๆที่อาจจะมาจาก เอ็ม เอ็ม โอ ตัวอื่นเนี่ย มักจะมีอยู่ว่าสรุป Marauder เนี่ยเป็นแท้งเหรอ ใช่ครับ Marauder เป็น Class ที่คู่ควรกับคำว่าแท้งครับ เพราะนอกจากแท้งเนี่ยจะต้องเป็นแม่เหล็กที่ดูดศัตรูไว้ไม่ให้ไปทำร้ายเพื่อนๆนะครับ แท้งเนี่ยจะต้องตายยากด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งแรกที่เพื่อนๆจะฝากความหวังไว้กับแท้งในทุกๆ เอ็ม เอ็ม โอ เลยก็คือความทนมือทนเท้าของแท้งนะฮะ ถึงแม้อาจจะมีกรณีพิเศษใน เอ็ม เอ็ม โอ อื่นๆ เช่น Class นินจา ของ Final สิบเอ็ด เนี่ยที่ใช้ความสามารถในการหลบหลีกในการแท้งนะครับ แต่สำหรับตอนนี้แท้งทั้งสอง Class ไม่ว่าจะเป็น Marauder หรือ Gladiator ใน Final สิบสี่ เนี่ยจะเน้นไปในความสามารถในการรับ Damage นะครับ หนึ่งในความโชคดีที่ผมได้เจอในช่วง Phase สามนะครับ ตอนนั้นเนี่ยผมเพิ่งเริ่มเล่น Marauder ใหม่ๆ แล้วก็พอดีได้ไปเจอฝรั่งใจดี ชื่อคุณ Unknown Comic เนี่ย ซึ่งตัวเขาเองเนี่ยเป็นนัก test Class ต่างๆ ตัวยงเลย เขาก็เลยให้บทความ เกี่ยวกับ Marauder เนี่ยเออให้ผมมาลองอ่านดู แล้วคุณ Unknown Comic เนี่ยเขาใจดีมากๆนะครับ เพราะว่า หลายๆอย่างเนี่ยเขาก็อนุญาตให้ผมเอามาแชร์กับเพื่อนๆได้ ซึ่งในบทความนั้นเนี่ยเขาเขียนไว้ว่าการที่ปาร์ตี้ของเราเนี่ยจะอยู่รอดบนสนามรบได้นั้นเนี่ยตัวแท้งเองต้องคำนึงถึงสี่ปัจจัยหลักนะ หนึ่ง การสื่อสาร สอง การลดแรงโจมตีของศัตรู สาม การสร้าง Enmity สี่ ปริมาณ เอช พี ซึ่งสี่ปัจจัยเนี้ยถือว่าเป็น กระดูกสันหลังของแท้งทุกคนเลยล่ะ เพราะว่าแต่ละข้อนั้นสำคัญมากๆ แต่สำหรับการสื่อสารเนี่ยผมขอเก็บไว้ใน Video สำหรับการเล่นปาร์ตี้นะครับ สำหรับวันนี้เราจะมาคุยถึงปัจจัย สาม ปัจจัยที่เหลือที่ทำให้ Marauder เนี่ยคู่ควรกับการเป็นแท้ง โอเคครับ อ่าสำหรับการลด damage ของศัตรูหรือการโจมตีของศัตรูนะฮะ อย่างแรกเนี่ย Marauder เนี่ย เหมือนกับ Gladiator อย่างหนึ่งคือสามารถใส่ชุดเกราะเหล็กที่มีค่า Defense สูงสุดในบรรดาชุดเกราะทั้งหมดได้ ซึ่งหมายความว่าค่า Defense ของคุณจะสูงขึ้น แล้วก็ศัตรูก็จะตีคุณเบาขึ้นนะครับ ผมเคยอธิบายเรื่อง Attack Power ว่ามันขึ้นลงยังไงตาม Defense นะฮะ เออรู้สึกจะอยู่ในวิดีโอ Lancer ถ้าเพื่อนๆสนใจว่า Attack Power คิดยังไงนะครับ Damage เนี่ยคิดยังไงก็ลองกดลิงก์ข้างบนดูนะฮะ นอกจากคุณจะได้เกราะที่ทำให้ศัตรูตีคุณเข้าได้น้อยแล้วเนี่ย เลเวลสองนะครับ คุณก็จะได้ Foresight นะฮะ ซึ่งเป็น Cooldown Skill ที่เพิ่ม Defense ของคุณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ตอนนี้ถ้าคุณอยากได้สกิลลด Damage เพิ่มเติมเนี่ย คุณยังสามารถขโมยสกิลของ Gladiator มาใช้ได้นะครับ ก็คือ Awareness นะฮะ เลเวลสามสิบสี่ ซึ่งจะเป็นสกิลที่ลดโอกาสที่คุณจะโดน Critical Damage ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกิลคู่ใจของ Marauder นะครับ ก็คือ Bloodbath นะครับ เลเวลแปด ที่จะเปลี่ยน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีที่คุณทำได้เนี่ย เป็น เอช พี ในเวลา ยี่สิบ วินะครับ ทำให้ Marauder เนี่ยสามารถฟื้นฟูพลังตัวเองขณะทำ Damage ได้ เพราะฉะนั้นก่อนใช้ Bloodbath เนี่ยคุณควร buff ตัวเองให้ตีแรงขึ้นก่อน เพราะยิ่งคุณตีแรงเท่าไหร่ เอช พี คุณก็จะยิ่งเพิ่มนะครับ ทีนี้เรามาดูหนึ่งในปัจจัยที่สำคัญมากๆนะครับ ก็คือการสร้าง Enmity นะครับ ซึ่งการสร้าง Enmity เนี่ยเป็นไฮไลท์ของ Marauder เลย พอเลเวลสิบสองเนี่ยคุณจะได้สกิลชื่อว่า Overpower ซึ่งเป็นโคน เอ โอ อี ที่คุณสามารถสแปมได้ อีกอย่างถ้าเปรียบเทียบกับ Flash ของ Gladiator เนี่ย Overpower สามารถสร้าง Enmity ได้มากกว่านะครับ แถมยังสร้าง Damage ในตัวด้วย แต่ถ้าคุณจะสแปมสกิลนี้เนี่ย คุณต้องระวังนิดนึง เพราะว่าเป็นสกิลที่ใช้ ที พี สูงนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่คิดว่า Overpower เนี่ยระยะมันสั้นไปนะครับ ก็ไม่ต้องกลัวนะครับ เพราะว่าคุณสามารถยืมสกิล Provoke จาก Gladiator แต่คุณต้องเลเวล Gladiator เป็นเลเวลยี่สิบสองก่อนนะครับ อ่า ซึ่ง Provoke เนี่ยเหมาะมากในการสร้าง Enmity ให้กับศัตรูที่อยู่นอกระยะทำการของ Overpower นะครับ เช่น caster ต่างๆ หรือว่าศัตรูที่สามารถโจมตีระยะไกลนะฮะ เมื่อเลเวลสามสิบเนี่ย Marauder จะสร้าง Enmity ได้มากขึ้นอีก เพราะว่าคุณจะได้คอมโบสร้าง Enmity อย่าง Butcher Block เพราะฉะนั้นสกิลทั้งหมดที่ Marauder มีเองหรือว่ายืมมาจาก Gladiator เนี่ย ทำให้ Class Class เนี้ยเป็น Class ที่สร้าง Enmity ได้มากที่สุดใน Final สิบสี่ นะครับ คราวนี้เรามาพูดถึงปัจจัยสุดท้ายกันก็คือปริมาณ เอช พี นะครับ ปริมาณ เอช พี เนี่ยจะสัมพันธ์กับค่า วิท เพราะถ้ายิ่งวิทมากก็จะทำให้ เอช พี คุณมาก ซึ่ง Marauder เนี่ยเป็น Class ที่มีวิทมากที่สุดในเกมนะครับ แน่นอนครับการมี เอช พี มากที่สุดในเกมเนี่ยมันย่อมเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วโดยเฉพาะการเป็นแท้งนะครับ แต่โบนัสจริงๆของการที่มี เอช พี มหาศาลเนี่ยคือการทำให้ Spell Stone Skin ของ Conjurer นะครับมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพราะว่าถ้ารวมตัว Trait Level สามสิบหก แล้วเนี่ย Stone Skin จะทำให้คุณมี barrier ที่ตีไม่เข้าเท่ากับ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ จาก เอช พี สูงสุดของคุณนะครับ เพราะฉะนั้นปัจจัยทุกปัจจัยที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย ทุกสิ่งที่ Class Tank ควรจะมี Marauder มีหมดครับ ทำให้ไม่มีใครสามารถปฏิเสธได้ว่า Marauder เป็น Class ที่เหมาะกับการแทงค์มากๆนะครับ คราวนี้ปกติทุก Class ผมจะพยายามบอก combo นะครับ แต่สำหรับ Marauder เนี่ยผมจะไม่บอกแล้วกัน เพราะว่าถ้าเพื่อนๆฟังกันมาขนาดนี้แล้วเนี่ย น่าจะจัด combo กันเองได้ เพราะว่าทุกคนรู้กันแล้วว่า Class นี้เนี่ยสามารถสร้าง Enmity ได้สูงสุด ซึ่งเป็นหน้าที่หลักของแทงค์นั่นเองนะฮะ เพราะฉะนั้นการจัด combo กับ rotation ส่วนใหญ่เนี่ย ควรจะเน้นไปที่การทำให้ตัวเองอยู่รอด และสามารถสร้าง Enmity ได้สม่ำเสมอนะครับ ก็สรุปนะครับ อ๋อ ก่อนอื่นเนี่ยผมขอย้ำว่าผมไม่ได้พยายามจะบอกว่า Class ไหนดีกว่ากันนะฮะ ระหว่าง Gladiator กับ Marauder เพราะว่าทั้งสอง Class เนี่ยเกิดมาเพื่อเป็นแท้งสุดท้ายเนี่ยมันตกที่ว่าใครชอบสไตล์การเล่นแบบไหน ในขณะที่ Gladiator จะเป็นการเล่นที่ค่อนข้างสุขุมกว่านะครับ เพราะว่ามี cooldown skill ต่างๆให้บริหารเยอะ และทำให้ Gladiator เนี่ยสามารถลบ damage จากศัตรูได้มากกว่า Class อื่น ในขณะที่ Marauder เนี่ยจะเน้นการโจมตีที่หนักหน่วงเพื่อเพิ่ม เอช พี ให้กับตัวเองฮะ และการเป็น Class ที่สามารถสร้าง Enmity ได้มากที่สุดเนี่ยทำให้ ดี พี เอส ในกลุ่มเนี่ยอาจจะไม่ต้องกังวลมากนักในเรื่อง Enmity ที่จะเกินตัวแทงนะครับ ก็ถ้าคุณเป็นคนชอบถือขวานยักษ์นะฮะ และคิดว่าการโจมตีคือการป้องกันที่ดีที่สุดเนี่ย Marauder คือ Class ของคุณครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าข้อมูลที่ผมให้เนี่ยมีประโยชน์ แล้วก็ทำให้เพื่อนๆเข้าใจ แล้วก็รู้จัก Marauder มากขึ้นนะครับ ก็อยากจะให้กดไลค์ด้วย ถ้าชอบมากๆก็ช่วย Subscribe กับแชร์นะครับ ผมไทนูบนะครับ ก็จะกลับมาพบเพื่อนๆใหม่ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ